ช่วงนี้เราจะไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ
ไปดูเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นที่นั่นในวันนี้เรื่องใหญ่คืออะไร ท่านผู้ชมก็ทราบมาแล้วว่า ตั้งแต่มติของมหาเถรสมาคม
ค่ะ
ได้มีการถอดถอนเจ้าคณะจังหวัดเดิมในสามจังหวัดหนึ่งในนั้นมีจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยแล้วก็มีการแต่งตั้งเจ้าคณะ จังหวัดท่านใหม่ สองจังหวัดเนี่ย อื่นๆเนี่ยเจ้าคณะใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีปัญหา
ครับแต่ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นี่เจ้าคณะจังหวัดท่านใหม่ไปเนี่ยถูกต่อต้านถูกแรงต้านเนี่ยเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ขั้นไปติดป้ายประท้วงถึงขั้นไปชุมนุมไปปักป้ายอะไรต่างๆต่อต้าน
อืม ไปเฝ้าอะไรยังไงมันเกือบสองเดือนแล้วนะคะ
เจ้าคณะอำเภอลาออกยกตำยกจังหวัดเจ้าคณะตำบลลาออกยกจังหวัดคือเรียกว่าพระผู้ปกครองที่เขาเรียกว่าพระสังฆาธิการเนี่ย ลาออกเพื่อกึ่งๆว่าเป็นการประท้วง ขอทราบความชัดเจนว่ามันโปร่งใสไม่โปร่งใสอย่างไรทำไมถึงได้ปลดท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านเก่าแล้วตั้งเจ้าคณะจังหวัดท่านใหม่มาก็ไม่เป็นที่ยอมรับอะไรประมาณนี้
อืม อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครอธิบาย
อ่า
ได้เลยไม่มีใครนำมาแก้ไขปัญหาได้เลยวันนี้ล่าสุด ล่าสุดครับที่วัดพุทธนิมิหรือว่าวัดภูข้าวของอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีการรวมตัวกันของคณะสงฆ์
เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพมุมสูงสิคะ สีขาวๆคือชาวพุทธนะคะ
ใช่ครับเป็นพุทธศาสนิกชนอันนี้นั่งอยู่ด้านนอก
อืม
แต่ว่าสงฆ์ที่มารวมตัวกันเนี่ยมาทั้งธรรมยุทธ์ทั้งมหานิกายนี่เป็นครั้งแรกที่เรียกว่าคือจับมือกันแน่นทั้งทั้งทั้งสองนิกาย
ค่ะ
นะฮะแล้วมากันทุกจังหวัดของอีสานก็คือทั้งยี่สิบจังหวัดเลย
อืม
นัดรวมพลครั้งยิ่งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้ในแผ่นดินจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นการแสดงพลังให้กำลังใจคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ คือในหนึ่งก็พูดถึงว่าสวดไล่โควิดด้วยแต่อีกในหนึ่งก็คือบอกว่า
ค่ะ
ต้องการที่จะ สวดไล่เพศภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยที่ทำให้มีสังฆเพศทำให้สงฆ์แตกแยกในกาฬสินธุ์ในประเทศชาติ
อืม
แล้วก็ถือโอกาสวิงวอนให้มหาเถรสำนักพุทธรวมไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับคณะสงฆ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วย
ใช่ค่ะ
บรรยากาศนี้กลุ่มญาติธรรมชาวพุทธยี่สิบจังหวัด ทั่วภาคอีสานเลยนะฮะก็แต่งขาวมาร่วมกับคณะสงฆ์มาลงทะเบียนนะครับมีเจ้าหน้าที่อสมก็มาคุมเข้มป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ แล้วนะฮะ ก็มีการ อัญเชิญเทพเจ้าวนแสนโกฏจักรวาลโดยฤาษีนะฮะก่อนนะฮะ
อืม ค่ะ
คือก่อนพระจะสวดเนี่ยฤาษีก็มา อ่านโองการ ท่านคือฤาษีเกตแก้ว นะฮะก็อ่านโองการด้วยความเข้มขลัง นะฮะเดี๋ยวเราจะมีเสียงของการอ่านโองการของฤาษีนะฮะเกตแก้วนะครับเชิญฟังนะฮะ
สัพพะมงคลทั้งหลายแย่แสสายคุ้ม
อันนี้เป็นการสวดของบรรดาสงฆ์ที่อยู่ในพระอุโบสถนะฮะอยู่ด้านในคือด้านในเนี่ยพระอุโบสถเนี่ยไม่อนุญาตให้ฆราวาสเข้าไปมีแต่สงฆ์เท่านั้นนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ไงฤาษี โอ้
ว่าท่านในเมื่อรับ
โอ้
นี่ฤาษีเกศแก้ว
รับพรจากพระเดชพระคุณก่อนนั่ง
ค่ะ
นะฮะ
ลงด้วยความสงบวันนี้ก้าวขอกราบพัฒนาได้อนุโมทนาตามลำดับ
อ่ะ แล้วในการสวดของคณะสงฆ์เนี่ยนะครับมีการสวดเจริญพระพุทธมนต์ด้วยการนำคัมภีร์โบราณล้านนาไทยมาสวด เป็นบทสวดที่ชื่อว่าอุปปาตสันติหรือมหาติงหลวงครับคุณนลินทร์ฮะ
ค่ะ โอ้โบราณ
อุปปาตสันติหรือมหาติงหลวงเนี่ยเป็นบทสวดที่เชื่อว่าจะช่วยสงบเภทภัยอันตรายต่างๆได้ตามตำราเล่าขานโบราณกาลมา
อื้อฮือ
นะฮะ งานนี้ก็เป็นงานใหญ่ที่มารวมตัวกันโดยนัดหมาย
ใช่ค่ะ ตัวของ เนี่ยค่ะ คุณนิยมเวชกามา
สสอันนี้เป็นสสสกลนคร
เขาเข้าไปร่วมในพิธีด้วยนะคะ
คือสสมหานิยมเนี่ยก็ถือว่าได้ร่วมในการต่อต้านมหาเถรสมาประมาณว่าต่อต้านมติมหาเถร
อันหนึ่งอันเดียว
ใช่ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องนี้อยู่เลยบอกว่าเรียกร้องให้นายกเนี่ยมาช่วยแก้ปัญหานะคะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ
ระวังฟังเสียงสักนิดนึงค่ะ
ครับ
ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร ท่านต้องเข้าใจความบริหารขององค์กรสงฆ์เนี่ยไม่ใช่เพราะ ต้องยึดเอาพระธรรมวินัยเอาศาสนาไอเอาพระธรรมวินัยเอา เอ่อ กฎหมาย ที่สำคัญคือเอาต้องเอาธรรมเนียมปฏิบัติด้วยพระสงฆ์เขาอยู่กันยังไงอยู่ด้วยพรรษาอยู่ด้วยอาวุโสพันเตอะไรนี่นั้นผมอยากจะเห็นจุดนี้ที่บ้านที่เมืองเราซึ่งคิดอีกแนวหนึ่งเนี่ย มันไปไม่ได้หรอกครับ ฝากถึงผู้หลัก
อืม จริงๆแล้วตัวของสสนิยมเนี่ยบอกว่าหนทางเดียวนะคือปัญหาคาราคาซังเรื่องของพระเล็กเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์หนทางเดียวคือลาออก
อืม
อืม
ครูบาเล็กที่ได้รับแต่งตั้งมาเป็นเจ้าคณะจังหวัดท่านใหม่เนี่ยนะฮะก็
ค่ะ
ไม่ได้มาในงานนี้แต่ว่าตามข่าวบอกว่าได้มีการเชิญท่านอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ว่าท่านก็ไม่ได้มา
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยเนี่ยฮะคือเจ้าคณะจังหวัดท่านใหม่นี่ก็คือครูบาเล็ก
อืม
นะครับแล้วก็ ต้องถือว่า โอ้งานนี้เนี่ยเป็นงานที่ เหมือนกับไม่ค่อยได้เคยเห็นจัดกันเลยอ่ะ
นะคะ
อ่าเป็นงานจัดที่เรียกว่าเป็นงานเป็นงานใหญ่ที่ที่รวมตัวกันทั้งสงฆ์ทั้งทั้งยี่สิบจังหวัดของอีสานเลยอ่ะ
อืม
ทุกจังหวัดเลยอ่ะ
และพิธีกรรมคือหลายขั้นตอนที่หายากเหมือนกันนะ
ก็ใช่ครับเป็นพิธีกรรมที่เราก็ไม่ค่อยคุ้นนะฮะ
ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ เอาจริง
เออถ้าถ้าถ้าแบบว่าถ้าถ้าภาษาชาวบ้านมองมองเนี่ยจะเอ๊ะ
ๆเออ
เล่นของอะไรกันหรือเปล่าอ่าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะเป็นแนวอย่างนั้นไปด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่าก็คือเป็นการสวดเจริญพระพุทธมนต์
อ๋อ อืม อืม
นะฮะก็เป็นในทางที่ที่ดีแหละ จุดที่มาอยู่ที่เนี่ยก็คือวัดภูข้าว วัดภูข้าวเนี่ย ท่านเจ้าอาวาสวัดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเจ้าคณะตำบลของกาฬสินธุ์
นี่ลาออกเหรอคะ
ที่ลาออกด้วยจากตำแหน่งด้วยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือทุกสายตาก็มองแหละว่าเป็นแนวเรื่องของการต่อต้านเจ้าคณะจังหวัดท่านใหม่หรือเปล่า
อืม โอ้โห แปลว่าปัญหานี้เนี่ยเคลียร์ยากละ
ก็ดูจะเป็นอย่างนั้นใช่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 
สองเดือนมาแล้ว ยังไม่จบเลยอะนะคะ
ใช่ครับ
แล้วดูเหมือนว่าชาวกาฬสินธุ์ก็ไม่จบด้วยนะ
ใช่ฮะ
เออ
โอ้อ้าว